ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จะไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทย จะเป็นคุณอนุทินจะเป็นพลเอกประยุทธ์ ก็ว่ากันไป เพราะคุณทักษิณแกเปิดเนี่ยว่าแกไม่ต้องการจะผลักภูมิใจไทย ออกไป จากรัฐบาลเขาออกเองนะครับแล้วก็มีการโยนหินถามทางทั้งลูกน้องทั้งคุณชัยเกษมเองว่าในอนาคตก็สามารถที่จะเอาพรรคภูมิใจไทยกลับมาร่วมรัฐบาลได้อีก เพียงแต่ว่า ปัญหาก็คือคุณทักษิณเนี่ย จะยอมลดลาวาศอก ยอมให้คุณอนุทินเป็นนายกหรือไม่นี่คือปัญหานะครับ คุณทักษิณไม่ได้โกรธคุณอนุทินแต่คุณทักษิณไม่ชอบขี้หน้าคุณเนวิน และคุณทักษิณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือคุณเนวินก็เหมือนที่ คุณแพทองธารเป็นนายกคุณเศรษฐาเป็นนายก คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายก คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก คุณสมัครสุนทรเวชอย่างนี้คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือคุณทักษิณ คุณทักษิณรู้อยู่แล้วว่าถ้าอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่คนที่ใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ก็คือคุณเนวิน เรื่องนี้คุณทักษิณจะยอมได้ไหม ถ้ายอมได้ คุณอนุทินก็มีโอกาสที่จะได้เป็นนายกแต่ถ้าคุณทักษิณยอมไม่ได้ ไม่ยอมเสียเหลี่ยมไม่ยอมเสียฟอร์ม เพื่อไทยเป็นนายกต่อไม่ได้เพราะ deep state ไม่ให้เป็น ก็จะต่อรองว่าดังนั้นถ้าเพื่อไทยเป็นไม่ได้ก็อย่าให้อนุทินเป็น คือ ผมไม่ได้คุณก็ไม่ได้ ทำยังไงนะก็จะไปสู่คนกลาง คนกลางที่นี้ก็มีอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือพลเอกประยุทธ์ เพราะพลเอกประยุทธ์อย่างนี้นะท่านพิธีกรครับ วันที่สามสิบ
ครับ
กันยายนปี หก ห้า ปีหกห้านะครับปีปีหกห้า มีคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกมาแล้วหกปีไม่ได้แปดปี พอ มีนาคมปีหกหก พลเอกประยุทธ์ก็มายุบสภาดังนั้นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาประมาณสักหกเดือนเสร็จ
อือฮึ
เป็นได้หกปีกับเกือบเจ็ดเดือน ดังนั้นคุณ
อือฮึ
พลเอกประยุทธ์จึงเหลือระยะเวลาในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณหนึ่งปีกับอีกเกือบหกเดือน หนึ่งปีกับอีกหกเดือนก็หมายถึงว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนสิงหาหรือกันยาพลเอกประยุทธ์ก็จะไปเป็นก็จะหมดครบแปดปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปปลายเดือนนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบจำเป็นจะต้องยุบสภา แล้วถ้าไม่มีการแก้รัฐธรรมนูญพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีครบแปดปีไม่ว่าจะเป็นติดต่อกันหรือไม่ก็ตามนี่นะครับพลเอกประยุทธ์ก็จะเป็นนายกอีกไม่ได้ ก็คือจะเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลงสมัครรับเลือกตั้งอีกก็ไม่ได้ ก็นำไปสู่การเลือกตั้งก็เป็นการเลือกตั้งกันสู้กันโดย ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายก พรรคภูมิใจไทยไม่ได้เป็นนายก <laughs> ก็ไปแข่งกันเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่นะครับตรงนี้มันอาจจะออกที่ล็อกนี้ก็ได้และผมยังเชื่อนะว่าสุดท้ายคุณทักษิณจะเลือกหนทางนี้ นั่นคือการประนีประนอมยอม
ก็คือ อืม ก็ถ้าเลือกหนทางนี้ ก็คือคุณทักษิณก็ไม่เสียเหลี่ยมให้กับคุณอนุทิน และที่ สอง ก็คือคุณทักษิณก็ยังได้มีอำนาจในรัฐบาลต่อไป แม้ว่าจะไม่ได้เป็นแกนนำก็ตาม อันนี้ใช่ไหมคะ คุณทักษิณมองอย่างนั้น
ครับ ครับได้ได้ร่วมกันใช้อำนาจ สังเกตจุดหนึ่งที่ผม บอกแล้วท่านพิธีกรจะ เก็ตขึ้นมาเลยจะปิ้งขึ้นมาเลยเนี่ย ทำไมไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะรอไง รอที่จะให้มันดิวกันใหม่ไง ผมจริงใจนะคุณส่งคุณของคุณท่านส่งคนของดีฟสเตทคนไหนก็ได้มานั่ง ผมเว้นไว้ให้ท่านยังไม่ส่งมาใช่ไหมผมก็ไม่ตั้งใครเลยเพราะผมจริงใจไงผมต้องการจะ ตกลงกับท่านใหม่ให้ได้ ทีนี้เมื่อสถานการณ์มันเลยไปแล้วคุณอุ๊งอิ๊งต้องหลุด สุดท้าย คนที่จะต้องมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องประคองประคองทั้งพรรคเพื่อไทยประคองทั้งพรรคภูมิใจไทยไปให้ได้ ผมนี่ได้โพสต์ไปใน Facebook ของผมว่า ถ้า แพทองธารลาออกจากตำแหน่งหรือศาลวินิจฉัยให้หลุดจากตำแหน่งซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะลาออกก่อนวันวินิจฉัยนะครับ ถ้าแพทองธารหลุดจากนายกไม่ว่าจะถูกศาลวินิจฉัยหรือลาออกเองเนี่ยพรรคฝ่ายค้าน จะมีอยู่สองพรรคหลัก พรรคที่หนึ่งคือพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม พรรคที่สองที่จะไปเป็นพรรคฝ่ายค้านใหม่คือพรรคกล้าธรรมนี่ผมเขียนไปเลย พรรคกล้าธรรมจะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้าน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พรรคกล้าธรรมจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน เนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก และพลเอกประยุทธ์ไม่ โอเคกับหัวหน้าผู้อยู่เบื้องหลังพรรคกล้าธรรมใช่ไหมคะเหตุผลนี้
แน่นอนครับ ครับ เหตุผลนี้ล่ะและ มันก็เป็นเอกฉันท์กันในหมู่ของอดีตนักเรียนนายร้อยเตรียมทหารทุกคนว่าพฤติกรรมแบบนี้ นักเรียนเตรียมทหารทุกรุ่นเขารับไม่ได้ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับพลเอกประวิตรน่ะ คนที่ทำกับพลเอกประวิตรอย่างนี้เนี่ย เตรียมทหารทุกรุ่นเนี่ยเขารับไม่ได้ มัน มันเป็นเรื่องของฉันทามติใหญ่นะครับซึ่งผมก็มองว่าเขาก็รู้ตัวนะ เขาจึงพยายามที่จะดันตอนนี้เขาเนี่ยเป็นหัวหอกให้ทักษิณที่จะดันให้ชัยเกษมเป็น นายกรัฐมนตรีเพราะเขาต้องร่วมรัฐบาลต่อ ถ้าชัยเกษมไม่ได้เป็นนั่นเขาก็ต้องไปเป็นฝ่ายค้านเพราะเขารู้อยู่แล้วเนี่ย ถึงแม้อนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ได้รับสัญญาณมาว่าส่งมาว่าเขาไม่เอา อนุทินเป็นนายกก็ไม่เอา พลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร ผมนึก เขียนไว้เลยว่าถ้าแพทองธารหลุดจาก นายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่เนี่ยพรรคฝ่ายค้านในอนาคตพรรคลำดับหนึ่งก็คือพรรคประชาชนพรรคลำดับสองก็คือกล้าธรรม แล้วทักษิณจะไม่เจรจาต่อรองให้เขา ท่านพิธีกรฟังไหมทักษิณจะทิ้ง
ทิ้งกล้าธรรม
จะทิ้งพรรคกล้าธรรมครับเพราะทักษิณไม่ยอมที่จะให้ตัวเองหลุดจากอำนาจ ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นนายกเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายกแต่ขอเกาะอำนาจไว้ และคุณทักษิณเองนี่แหละจะเป็นคนเสนอว่าเอาพลเอกประยุทธ์เพราะไม่ต้องการให้เนวินขึ้นมาใหญ่
โอ้โฮ
ก็เอาพลเอกประยุทธ์ซะเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เป็นไปอีกสักปีกับอีกห้าเดือนแกก็เป็นต่อไม่ได้แล้ว
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
พรรคพลังประชารัฐก็ต้องกลับมาเป็นฝ่ายรัฐบาลใช่ไหมครับ ลุงป้อมอะ
ใช่ครับพรรคพลังประชารัฐ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะชื่ออนุทินชาญวีรกูลหรือนายกรัฐมนตรีจะชื่อพลเอกประยุทธ์ พรรคพลังประชารัฐก็จะเข้ามาร่วมรัฐบาลอาจจะ ถึงขนาดว่าพลเอกประวิตรเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีกลาโหมเสียด้วยซ้ำฟื้นฟูเขาเรียกว่าฟื้นฟูความมั่นคงของประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ฟื้นฟูบ้านป่ารอยต่อด้วย
หรือไม่เป็น นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นรองนายกไม่ได้คุมกลาโหมแต่ก็เป็นรองนายกที่ดูแลงานสำคัญ แก้ปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนหรือดูแลเรื่องน้ำเหมือนตอนที่ท่านไม่สบายแล้วพลเอกประยุทธ์มาควบกลาโหมแทนท่าน แต่ตอนนี้ท่านรู้สึกแข็งแรงดีแล้วเนี่ยผมก็ดูว่า
ครับ
สถานการณ์มันจะเดินไปแบบนั้นดังนั้นท่านพิธีกรจับตาดูคนที่จะหนุนชัยเกษมเนี่ย จึงยืนอยู่คนเดียวหลักเลยต้องการชัยเกษมมากที่สุดก็คือพรรคกล้าธรรม เพราะถ้าไม่ได้ชัยเกษมพรรคกล้าธรรม เป็นพรรคฝ่ายค้านเมื่อพรรคกล้าธรรมเป็นพรรคฝ่ายค้านอะไรจะเกิดตามมาครับพรรคกล้าธรรมแตก ล่มสลายแล้วก็หายนะก็คนไปอยู่นั่นเนี่ยท่านพิธีกรคิดว่าเขามีอุดมการณ์มีจุดยืนที่มั่นคง
เฮ้ย
<laughs> จึงไปอยู่ คนที่ทำอย่างนั้นไปด้วยวิธีการอย่างนั้นเมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็หนีสิครับ แตก ล่มสลาย
โอ้ โอ้ การเมืองสนุกมาก
ครับ
ก็ ป ก็บางส่วนของกล้าธรรมก็อาจจะกลับไปอยู่ที่เพื่อไทย หรือว่าภูมิใจไทย หรือพลังประชารัฐ บ้านที่เคยมา
ก็ก็แล้วแต่ในอนาคตแต่ว่าพรรค ถ้า แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ถือว่า อวสาน แล้วคุณทักษิณก็จะไม่ช่วยด้วยนะ ผมยืนยันว่าเขาไม่ช่วยเพราะเขารักตัวเองเขาไม่ยอมที่จะไปกระโดดปกป้องคนที่ญาติก็ไม่ได้เป็นนะเป็นแค่ลูกน้องเขาไม่ยอมปกป้องหรอกขนาดประชาชนไปเสียชีวิตเพื่อเขาตั้งเยอะเขายังไม่สนใจ
ใช่ เพราะว่าเขา เขาขึ้นเรือแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องมาส่ง อะฮะ ทีนี้เรื่องของลุงตู่
ครับ
คุณพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ถ้ากลับไปเป็นนายกเนี่ย มันจะมีแรงต่อต้านไหมอะฮะ คุณไทกร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยก็มีเด็กๆรุ่นใหม่มาบอกว่าปิดสวิตช์สามปออย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็บรรดาโซเชียลก็ถล่มทลายมาที่ลุงตู่ คราวนี้ลุงตู่กลับมาเนี่ยจะคุ้มจะได้ไม่คุ้มเสียไหมฮะ เพราะว่าโซเชียลจะรุมกระหน่ำอีกเหมือนเดิมฮะ พี่ไทกรวิเคราะห์ให้ฟังหน่อย
เอ่อสถานการณ์สถานการณ์จะไม่เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้พิสูจน์ ในการบริหารพรรคเพื่อไทยได้พิสูจน์ในการบริหารแล้วว่าบริหารประเทศจนคนคิดถึงลุงตู่ก็แสดงว่ามันจบไปแล้ว เอ่อและ ส่วนพรรคประชาชนวันนี้เนี่ย เขาเนี่ยจะต้องสารวนกับการแก้ปัญหาส่วนตัวเขา โอกาสที่จะไปปลุกปั่นให้เกิดการชุมนุมเพื่อต่อต้านพลเอกประยุทธ์เนี่ยยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งพลเอกประยุทธ์ท่านมีเวลาอยู่แค่ประมาณหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนซึ่งคนไทยรอได้ จะถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้แต่การเป็นนายกรัฐมนตรีรอบใหม่ของพลเอกประยุทธ์มันจะราบรื่น ซึ่งปัญหาก็จะแก้เรื่องความมั่นคงและก็แก้ปัญหาเรื่อง การ แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ก็จะต้องมาทำส่วนพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็จะสารวนในการแก้ปัญหาเรื่อง สี่สิบสี่ สสของพรรคก้าวไกล ที่ต้องเจอกรณีจริยธรรมซึ่งมันเป็นยี่สิบห้า สสของพรรคประชาชนตั้งแต่หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคเต็มไปหมดนะครับ นี่เขาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แล้วเขาก็จะ สร้างผลงานฝ่ายค้านได้แต่ โอกาสที่จะ ล้มพลเอกประยุทธ์ไม่มี พลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีเสียงแค่สามสิบหกเสียงแต่เข้มแข็งมากที่สุดเพราะพรรคร่วมรัฐบาลก็พยายามประคับประคองไม่ให้พลเอกประยุทธ์ล้มเพื่อจะเป็นรัฐบาลจนถึงปีเจ็ดสิบ
รวมไทยสร้างชาติเขาแตกเป็นสองซีกพลเอกประยุทธ์กลับมานี้เขาก็จะจะรวมเป็นซีกเดียวกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็คงจะต้องให้คุณพีรพันธ์เสียสละเพราะว่าคือตัวแกตัวคุณพีรพันธ์นี่ท่านก็มีปัญหาเรื่องกฎหมายมากนะครับถ้ามีนายกคนใหม่ผมก็เชื่อมั่นว่าท่านก็จะไม่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นรัฐมนตรีอีกเพราะว่าปัญหาทางกฎหมายของท่าน หลังจากท่านไม่อยู่แล้วเนี่ย พรรครวมไทยสร้างชาติจะหลอมมาเป็นเนื้อเดียวกันภายใต้การบงการของเจ้าสัวพลังงานผู้ที่เป็นเจ้าของพรรคตัวจริง
อนาคตของรวมไทยสร้างชาติก็ไม่น่าจะดีนะฮะถ้าถ้าอยู่ในกำมือของเจ้าสัวพลังงานที่ไม่มีคุณพีรพันธ์
ก็ก็ ก็อยู่กันไปจนกระทั่งถึงวันยุบสภาพอยุบสภาแล้วก็ ตัวใครตัวมันทางใครทางมัน <laughs> หอบผ้าหอบผ่อนหนีจากกัน ก็มีแค่นี้ครับพวกนักการเมืองแบบนี้
คำถามสุดท้ายเมื่อกี้พี่ไทกรพูดมาแล้วก็ยังลืมถามรายละเอียดพี่ไทกรบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา
แน่นอนครับ
เหตุผลคือ
คือเขาไม่ต้องการให้ตัวเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต คุณแพทองธารยังหวังว่าตัวเองจะกลับมาเป็นผู้นำการเมืองในอนาคต เขาไม่ยอมให้ตัวเองถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะถ้าพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารก็จะกลับมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้องการจะเล่นการเมืองต่อไป จึงไม่เสี่ยงที่จะให้ศาล รัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าตัวเองไม่ซื่อสัตย์สุจริต ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะมันจะกลับมาเล่นการเมืองอีกไม่ได้
อืมอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกร พลสุวรรณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่ไทกรวิเคราะห์ได้แซ่บมากเลยครับหนึ่งลุงตู่จะกลับมาเป็นนายก ตามแคนดิเดตนายกที่มีอยู่นะครับแล้วก็ลุงตู่ยังมีอายุในการที่จะเป็นนายกได้ประมาณหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับก็พอดีจบอายุรัฐบาลพอดีพอดีนะครับส่วนคุณแพทองธาร จะ ชิงลาออกก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยเพื่อที่จะ save ตัวเองไม่ให้มีสุนัขปักหลังว่าผิดจริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพราะฉะนั้นคุณแพทองธารจะ save ตัวเองเพื่อที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนพรรค กล้าธรรม อาจจะถูกถีบออกไปเป็นพรรคฝ่ายค้านถ้าลุงตู่กลับไปเป็นนายกอ่ะอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองนะครับจะเป็นจริงขนาดไหนอีกไม่นานก็คงจะรู้คำตอบนี้นะครับไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญอย่าลืมนะครับเราจะมีละครคุณธรรมให้ได้ชมกันนะครับในสัปดาห์หน้าไปกดติดตามช่อง YouTube รวมหัวดราม่ากันก่อนเลยนะครับเพราะว่าละครคุณธรรมจะฉายที่ช่อง YouTube รวมหัวดราม่านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ